สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ทุกท่านเลย นะวันนี้ก็ อยู่นะคะในส่วนของตัวโกดังนะคะที่3นะคะในคลังหรือว่าอาณาจักรของเพชรยนต์เราเนี่ยแหละนะก็ เดินไปเดินมานะคะ ก็เห็นรถ นะคะในส่วนของตัวที่เป็น5ที่นั่งนะคะกึ่งๆนะคะยังไม่ถึงขั้นกับเป็นรถ7ที่นั่งเนาะหรือว่า ถ้าสำหรับรถถ้าเรียกว่ารถครอบครัวก็ได้นะ ถ้าสมมติมีสมาชิก3คนนะคะก็เป็นรถครอบครัวได้นะอีกหนึ่งคันนะคะเพราะหลังคามันไม่ได้เตี้ยเนาะและอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะก็และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นรถแฮชแบ็กเนี่ยแหละสำหรับตัว Honda HR-V ค่ะ 1.8 นะคะคันนี้ Limited ปี 2015 นะคะ เลขไมล์ 55,000 นะคะระยะทางนะคะการใช้งานนะคะเลขไมล์นะใช้งานไปอยู่ที่ 55,000 กว่ากิโลนะคะกับ เป็นเครื่อง 1.8 นะคะตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะแต่เป็นตัว Limited นะคะของรุ่นเลยปี 2015 นะ ราคาน้องคันนี้นะคะสีดำนะคะสวยๆคันนี้ นะคะค่อนข้างสวยเลยนะ ค่ะใครนะคะที่ถูกโฉลกกับสีดำนะคะหารถ HR-V นะคะสีดำนะคะเอามาไว้ขับไว้ขี่นะคะคู่ใจของตัวเองนะคะก็อย่าพลาดนะคะคันนี้นะคะยังไม่ติดจองนะคะ ก็คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาท นะคะราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นโฉมของปี 2015 นะคะ ไฟหน้านะคะนี่ไฟหน้าคันนี้นะคะก็เป็น multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime running light นะคะตรงนี้นะตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะอันน้อยๆด้านล่างนะมีไฟตัดหมอกมานะด้านล่างมีไฟตัดหมอก ทะเบียนจะไม่ได้คันนี้จะไม่ได้ทะเบียนอันนี้นะคะว่าต้องคืนป้ายนะคะ เพราะว่าเป็นทะเบียนประมูลก็กระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะมีคาด สีโครเมียมนะคะตัดมาหน่อยหนึ่งนะคะทำให้มีอะไร ทำให้มีดูมีอะไรนะคะ ทำให้มันดูมีอะไรขึ้นนะคะก็สวยนะคะสำหรับคันนี้ก็สีดำสวยเลยนะคะในส่วนของเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามีร่องรอยค่ะอาจจะมีร่องรอยขนแมวเนาะสีดำนะคะก็ในการดูแลรักษามันก็จะประมาณนี้มันอาจจะแบบว่าแค่ติด เวลามีรอยเนี่ยมันอาจจะเห็นชัดนะคะแต่ก็อาจจะมีนะคะร่องรอยนะคะขนแมวนะคะเล็กน้อยนะคะคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะคะประตู ด้านหลังนะคะเปิดจากทางด้านนี้นะคะเปิดแบบนี้นะคะมันไม่เหมือนรถเก๋งทั่วไปเนาะก็ ก็ไม่เหมือนใครดีนะเพราะว่าเป็นรถแฮชแบ็กเนาะแล้วก็เป็นตัว HRV นะคะ HRV เขาก็เสน่ห์เขาก็จะเป็นเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละนะมันก็ถ้าทำเหมือนรุ่นอื่นมันก็ไม่แปลกไง ถูกต้องไหม <laughs> ในส่วนของ ล้อนะคะล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมนะคะของ Honda เลยนะคะผ้าเบรกยังเหลืออยู่เลยนะคะแล้วก็ ซุ้มล้อนะคะภายด้านใน ไม่มีสนิมขึ้นนะคะ มาดูยางดีกว่าอยู่ไหนเอ่ย ยางคันนี้นะปียางเดี๋ยวดูหาปียางก่อน มองไม่เห็นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็ได้ถ้าหาปียางไม่น่าจะรีวิวเสร็จนะวันนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะคะ ก็ไฟเลี้ยวเนาะติดมากับกระจกข้างนะคะคันนี้ถึงจะเป็นปี 2015 นะคะนี่ ก็มันไม่ได้ตกรุ่นนะสำหรับปี 15 ค่อนข้างสวยเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวมี smart keyless นะคะ การใช้กุญแจก็เป็นแบบทั้งรีโมทนะคะแล้วก็เป็น smart keyless เลย นี่ไงยางปี 22นี่ยางปี 2022ได้เป็นยางปีใหม่เลย นะคะดอกยางเหลือยังเหลือๆนะคะร่องยังลึกอยู่เลย ซุ้มล้อ นะ อย่างที่บอกทะเบียนคันนี้มันเป็นทะเบียนประมูลนะติดมานะคะแต่เราไม่ได้ ไม่สามารถไอ้นี่ได้นะเพราะว่าเวลาซื้อเข้าเนาะมันต้องเปลี่ยนป้ายนะคะเราต้องคืนทะเบียนประมูลนะคะตัวนี้ไป ก็ด้านบนนะคะมีสปอยเลอร์นะคะแล้วก็ครีบฉลามด้านบน มีสปอยเลอร์พร้อมใบไฟเบรกนะคะดวงที่3นะคะ ไล่ฝ้านะคะนี่ที่ปัดน้ำฝน สัญลักษณ์นะคะ Honda นะ เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ เครื่อง 1.8 นะคะรองรับตั้งแต่ E85 ขึ้นอ่ะ มาเติมได้หมดนะคะ E85 E20 91 95 นะคะเติมได้หมดเลย สำหรับตัวในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะเบนซินนะคะ สัญลักษณ์นะคะ HRV ไฟท้ายนี่รับกับตัวสีรถมากๆเลย สวยนะคะสำหรับคันนี้นะสวย คือถ้าหลักๆเนาะก็สีขาวกับสีดำเนี่ยสองสีเนี่ยคือสีเบสิกเลยนะคะ ไม่ว่าจะขับคันไหนนะคะรุ่นไหนอะสีขาวกับสีดำเนี่ยสวยสุดแล้วเนาะ นะสำหรับนะคะสาวก Honda นะคะอย่าพลาดนะคะ เหมือนเดิมนะคะคันนี้นะคะเท่าไหร่569นะใช่ไหมผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะเงินเดือน 20,000 ขึ้น เอาขอสัก 22,000ได้ไหมเนาะสัก 22,000นะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ยิ่งเครดิตดีนะคะ ก็ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ 2.79% อ๋อ คันนี้ 2015 2015 คันนี้จะไม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษ คือในส่วนของเกณฑ์ที่จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ มันจะต้องเป็นรถปี 16 นะคะ ถึงจะคันนี้นะคะ จะได้เป็นดอกเบี้ยปกตินะคะ แต่ก็ ของเรามีในส่วนของตัวแบงค์นะคะ สถาบันเนี่ย การเงินเนาะรองรับเนี่ยอยู่หลายแบงค์เลยนะคะ มากกว่า 14 สถาบันนะคะ เดี๋ยวเราคือเอาง่ายๆเลยนะคะ เจนอะเดี๋ยวดูแลให้ ดูแบงค์นะคะ ที่ได้ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วกันเนาะเรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เจนไม่ใช่ว่า จะไปแบงค์ไหนก็ได้ค่ะ ไม่ใช่นะคะ เจนจะเลือกนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดแล้วกันเนาะได้แบงค์นะที่ได้ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้นะคะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ก็อย่างคันนี้นะคะ ถึงจะเป็นปี 2015 นะคะ ในส่วนของตัวราคากลางเนี่ยจัดได้ยอดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์หลักนะคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์หลักจัดได้ยอดอยู่แล้วเนาะก็สักเงินเดือน 22,000 ขึ้นเนาะก็ซื้อคนเดียวได้นะคะ ถ้า ผู้ซื้อท่านแรกนะคะ เงินเดือนไม่ถึงก็ร่วมรายได้ได้นะคะสำหรับ คนในครอบครัวนะคะ สามีภรรยานะคะ มีลูกด้วยกันนะคะ หรือว่าจดทะเบียนสมรสก็ดีนะคะ หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าจะเป็นอาชีพนะคะ <coughs> เกษตรกรนะคะก็ออกได้นะ ในส่วนของตัวรายละเอียดอย่างอื่นนะคะ ทักมาสอบถามเจนได้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ